งานบวชพี่น้อง งานบวช อื้อหือ ของมักของมัก ตลาดแซ่บบ่พี่น้องตลาดแซ่บบ่ป้าตอนเน้นๆตอนเน้นๆเลย แซ่บคัก สวัสดีพี่น้อง อันนี้อยู่ด้านนอกของอ่าเฮือน เฮือนบุญ ด้านนอกโซนอาหารพี่น้อง จะเก็บภาพแต่ละ แต่ละบูธอาหารอยู่เฮือนบวชพี่น้องเฮือนบวชป่าปลา อยู่อ่าดอนแดง มีโซนอาหารแต่ละโซนแต่ละโซน อ่าตัวนี้จะเป็นโซนอ่า โซนขนมคู อันน่ะร้านเฮามาที่ไสหน่อยเนี่ย
ตลาดโพนต้องจอมมณี
อ๋อตลาดโพนตองจอมมณีพี่น้องเป็นร้านดังเด้นี่นะ
เคยทายเขาเธอหนึ่งตัว
แม่นไปถ่ายเทื่อหนึ่งแล้ว โอ้ เป็นร้านดังเพิ่นมางานนี้อีกพี่น้อง อลังการงานสร้างเด้อสังเกตเจ้าผ้าเออเจ้าเจ้าของร้านพี่น้อง เจ้าของร้านพี่ลึก อืม เป็นร้านดังพี่น้องน่าแซ่บคัก สังเกตสังเกตทอดเท่าไหร่หมดเท่านั้นพี่น้อง ทอดเท่าไหร่หมดเท่านั้น โอ้เพิ่นมีจื่อเฮาอีกแล้วเฮาไปถ่ายเพิ่นเทื่อหนึ่งแล้ว เออ อืมอืมอืม จื่อก็กดให้แหน่แม่ได้เบิ่งอยู่บ่น้อ อือหือ อันนี้เป็นโซนอ่าเฟอบ่หรือว่าข้าวเปียก อ๋อมีเกี๊ยวพี่น้อง อันนี้มันมีเกี๊ยวเด้อโซนมีเกี๊ยวเด้อนี่เด้อ แต่ว่าฮักกะฮักกะฮักกะมาตั้ง ฮักกะมาตั้งโต๊ะพี่น้อง ยังบ่ได้อ่า หม้อเฮายังบ่ได้ฮ้อนแท้เนาะ
แม่นละ
ฮักกะมาตั้งโต๊ะพี่น้อง มีเกี๊ยวปลาทูพี่น้อง เกี๊ยวมีแต่ซี้นเน้นๆเด้อนี่เด้อ เกี๊ยวมีแต่ซี้นเน้นๆโอ้เป็นตาน่าแซ่บตาน่าแซ่บ
มาเอาเท่าไหร่เนาะโอ้ย
มีหลายโซน
สองปองคือเก่าสองปองคือเก่า
มีหลายโซนเด้พี่น้องเอ้ย มีหลายโซน อ่า จะ จะพาไปเบิ่ง ขนมถ้วยน้อยพี่น้อง
อาจะคุยบ่หันคุย
ขนมถ้วยน้อย อันนี้มันโซนขนมถ้วยน้อยเด้ดิ อืม อ่ากำลังจะซีมนั่นแหละ แต่ว่าก็ซีมไปหน่อยหนึ่งเลยแซ่บ แซ่บหลายเลยนี่เด้อ ขนมถ้วยน้อยเบิ่งแม่พี่น้องเบิ่งแม่ ถ้วยเพิ่นนะเป็นกระตาเลยนะ เป็นกระตาเลย
ทายเพิ่นน่ะนะ
อืม เจ้าของร้านบ่ อ่าเจ้าของร้านก็ใจดีเด้พี่น้องเอ้ย เจ้าของร้านใจดีใจดีเด้ เบิ่งแม่กุ้มให้เฮาซีมหลายเทื่อละ ซีมแล้วแต่แซ่บแซ่บ ที่เพิ่นเน้นเพิ่นเน้นหยังพี่น้อง เพิ่นเน้นว่าห้ามเอาถ้วยเพิ่นเมื่อเด้อ ขนมถ้วยน้อยแต่ห้ามเอาถ้วยไป กินแต่ในมัน โอ้โอ้ยเก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่เด้ออันนี้เป็นสันที่หนึ่งเด้อสันใบเตยพี่น้อง เพิ่นจะนึ่งให้มันสุกก่อนประมาณสี่ห้านาทีแม่นบ่
สี่นาที
จึงค่อยเอาอ่าแม่นหยังนี่แป้งหยังตัวนี้ ตัวสันที่สอง
ข้าวข้าว
อ๋อแป้งที่ผสมกะทิมะพร้าวใส่อีกบาทหนึ่งหลังจากนั้นเพิ่นจะนึ่งต่อพี่น้อง
กะทิ
เพิ่นจะนึ่งต่อประมาณแปดนาที ก็กินได้
อ๋อสี่นาที
อ๋อก็สี่นาทีวะเอาเมื่อกี้นี่เว้าไปว่าแปดเนาะก็เลยว่าแปด <laughs> โอ้ได้พี่น้องเอ๋ยแต่เฮ็ดพิสูจน์นี่บ่ได้ได
รวมเด้รวม รวม
มันอาจจะบ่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 งามบ่หรือว่าบ่เซ็ตตัวคือเจ้าของเพิ่นได้นี่ หลังจากที่ว่าเราเอาอานาแป้งผสมกะทิมะพร้าวใส่แหละ จะใส่เวลาหนึ่งอีกอยู่แต่สี่นาทีเด้อพี่น้องเอ๋ย ก็สามารถหาประทานได้ อ่า เพื่อนบวชของอ่า อานา กล้า อยู่บ้านดอนแดงได้นี่ได้
เด็กซื้อซื้อห้าน
งานบวช อืม อันนี้เป็นอาณาครัวของแม่แหลม
หัวแม่แหลม
ครัวแม่แหลม ขนมถ้วย โบราณหอมมัน อ่าว่าใหม่เด้อ อันนี้ครัวของแม่แหลมพี่น้อง ขนมถ้วยสูตรโบราณหอมมัน แซ่บรวมๆก็คือแซ่บมีเบอร์อยู่นี่พร้อมพี่น้อง โปรโมทให้เพิ่นได้นี่
เลย
โปรโมทให้เพิ่นเด้อ โอ้ โอ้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  อ่า ผ่านมาเขาเห็นแต่เขาเจ้าใส่เป็นอันนั้น เขาเห็นเขาเจ้าใส่เป็นอ่าจอก เป็นจอก เขาว่าขนมอีหยังขนมตังโก้อ่ะ
โก้
เออ อันนี้แปลกพี่น้องถ้วยน้อยบ่แม่นลิ้นของจำปาเด้อกินได้แท้ได้นี่ บ่ได้แม่นลิ้นของจำปาได้นี่ได้เพิ่นมาอ่า
ออกงาน
ออกงานอยู่เพื่อนบวชมื้อนี้นะ เพื่อนบวชมื้อนี้อลังการงานสร้างพี่น้อง สังเกตบูธแต่ละบูธโต๊ะนะว่าเป็นโต๊ะเนาะ เพราะว่าจะใส่เป็นบูธเป็นบูธบ่ได้ สถานที่เฮาแคบ จะมีอ่าโซนอานามีเกี้ยว โซนขนมคู โซนขนมถ้วยน้อยอือหือ แม่จะให้พี่น้องเบิ่งโซนอาหารเด้อ ตัวนี้เป็นโซนอาหารพี่น้อง <laughs> โซนอาหารนี่นะโซนอาหาร มีลวกผักมีหมกปลา หมกปลานี่จะเป็นหมกปลาน้ำของเด้อพี่น้องเด้อเน้นๆเด้อ อาหารแต่ละอย่าง โอ้โห ตัวนี้เป็นยอจืด แซ่บหลายแซ่บหลาย หลายอย่างพี่น้อง อืม หลายอย่างอาหลี อันนี้ลาบเน้นๆลาบสุกลาบดิบ ลาบสุกลาบดิบพี่น้อง มีครบ อ่าตัวนี้เป็นโซน โซนอ่า โซนข้าวปุ้นพี่น้อง โซนข้าวปุ้น อาหารที่ข้าพเจ้ามักสุดๆ อยู่ในปัตตภีนี่ก็คือนี่แหละ ก็คือโซนนี่แหละพี่น้อง คือโซนนี่แหละ น่าแซ่บบ่โอ้บ่ได้คนให้เบิ่งเนาะบ่มีมือคนให้เบิ่งยังมีอีกโซนหนึ่งเด้อพี่น้องโอ้โหอย่างน้อยมาเสร็จพี่น้องโซนหนึ่งอือฮึพี่หลาย พี่น้องหลาย อาหารหลาย อืมมีอ่ามียำสลัดพร้อมด้วยพี่น้องยำสลัดพร้อมอือฮึข้าวขาวข้าวเจ้า ตอนนี้ที่เน้นๆก็คือหมกหมกปลาหมกปลาน้ำของพี่น้องหมกปลาน้ำของ ตอนนี้แขกยังบ่มาเด้อพี่น้องเอ้ยแขกยังบ่มาโอ้โหน่าแซ่บคักน่าแซ่บคักน่าแซ่บคักพี่น้องอ่าพี่น้องกลับมาโซนเก่าขนมคูมีอ่า
สังขยาใบเตย
มีหยัง มีสังขยาใบเตย โอ้อันนี้เป็นตาหนาหากหนาแพงพี่น้อง
มีนม แล้วนมนมข้น
มีสังขยาใบเตยแล้วเอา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 ใส่เอากินกับหยังนี่
โอ้จำมันแหละนี่แหละ
โอ้เอาจำนี่คือแปลกแท้ว่ะโอ้
เออห่วย
อลังการงานสร้างพี่น้อง ขนมใบเตยนะมาจำกับอันนี้ ขนมคูน้อยๆน้อยๆนี่
แมน แมน
มีนมพร้อมอีกพี่น้องมีนมพร้อมอีกห่านเพิ่นเคยออก เคยมาถ่ายคลิปเทื่อหนึ่งแล้วห่านเพิ่นอยู่โพนต้องจอมมณีพี่น้องอู้น่าแซ่บคัก
กดไลค์กดแชร์เด้อ
น่าแซ่บคักฝากช่องในเด้อจันทไล Channel จ้า โอ้เป็นตาน่าแซ่บเป็นตาน่าแซ่บคุณนะ
ปรุงให้ปรุงให้
เห็นบ่นี่อ่าแซ่บคักได้นี่เนาะ
อืม
เพิ่นมีแก้วอันนั้นเออเพิ่นมีอันนั้นพร้อม
มีหยัง
เพิ่นมีสังขยาใบเตยจ้ำพร้อมแล้วก็มีนมพร้อมได้ค่ะ เห็นบ่เนี่ยเป็นกล่องน้อยๆน้อยๆนี่อืมโอ้เฮ็ดแปลกดีว่ะเฮ็ดแปลกดี สังขยาใบเตย
แถมให้ตัวนั้นแถมให้
โอ้แถมบ่
แถมแถม
โอ
สั่งขนมสิบโลเขาแถม้ให้โลด
โอ้โอ้โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
คันสั่งสามโลเขามีนมพร้อม
สุดยอดพี่น้อง สุดยอดไอ้เบิ่งตัวนี้ก่อนขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจันทไล Channel เจ้าขอบใจบ๊ายบาย